ครับถ่ายขายเกียร์2ตัวนี้นะครับ คือจะเอาตัวไหนก็ได้ผมถ่าย test ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ตัวหนึ่งจะต่อเป็นแบบ เสียบปลั๊กธรรมดานะครับ จะ control รอบไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะ control รอบไม่ได้นี่นะครับ หมุนซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้จะหมุนซ้ายขวาได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะหมุนซ้ายขวาได้ปรับ speed ได้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้จะหมุนได้ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับ ก็จะเร็วกว่า ทั้งที่ อัตราทดเท่ากันนะครับ อัตราทด1:120 ตัวเกียร์ของ SUMITOMO นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องของความละเอียดความแข็งนะครับ ความแข็งและความแม่นยำนะครับ ตัวนี้จะหมุนได้เร็วกว่านะครับ จึงนี้จะหมุนได้ 60 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ปรับรอบได้ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากได้ต้องการรอบช้ารอบอะไรพวกนี้นะครับ ได้หมดเลยนะครับ แรงบิดไม่ตกนะครับ แต่เนี่ยจะ fix รอบตายตัวนะครับ เพลาเป็นแบบทะลุนะครับ เพลานี่สวมทะลุนะครับ ตัวนี้ เพลาขนาดรูเพลาเนี่ย30 มิลนะครับ เนี่ย ผมกลึงเหล็กตัวนี้มาให้ดูนะครับ นี่นะครับ คือใส่ทะลุหากันได้จะใส่จากด้านนู้นมาก็ได้ด้านนี้มาก็ได้ให้โผล่ด้านไหนได้หมดนะครับ ทำงานเรียบใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ให้ดูนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะถูกกว่านะครับ เพราะไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์นะครับ อันนี้ก็จะบวกอินเวอร์เตอร์เข้าไปให้นะครับ ปรับ speed ปรับอะไรได้นะครับ กินไฟน้อยกว่านะครับเพราะใช้อินเวอร์เตอร์ ถ่ายให้ดูตามนี้นะครับ เทียบความแตกต่างกันนะครับ ช้าเร็วได้ เนี่ยเอาช้าจนแทบไม่หมุนได้หมดเลยนะครับ มีความละเอียดความนิ่ง กินไฟน้อยนะครับ อันนี้จะ ปรับ speed ไม่ได้นะครับ รุ่นเดียวกันแบบเดียวกันนะครับ สนใจตัวไหนแบบไหนยังไงสั่งได้นะครับ ขอบคุณครับ